ค่ะศิวนันค์มีดหมอนะคะ สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้มีมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ท่านไหนที่เคารพและศรัทธามีดหลวงพ่อรุ่ง ก็จะมีมาให้ชมกันนะคะ ค่ะเรามารับชม มีดหลวงพ่อรุ่งกันนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ค่ะ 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 ขนาดก็6 นิ้วรวมด้ามและฝักนะคะ ค่ะ เฉพาะใบก็3 นิ้วค่ะ สวยงามนะคะ ค่ะ เหล็กก็เก่านะคะ กันก็ แห้งนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ สันหนานะคะ มีกระดุด9 ดอกค่ะ ค่ะ มองดูนะคะ เฉพาะใบก็3 นิ้วนะคะ ค่ะ ดูขลังนะคะ มีดหลวงพ่อรุ่งดูขลังมากนะคะ สวยงามค่ะมีดเล่มนี้ สำหรับพกพาได้เลยนะคะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ค่ะพูดคุยกันได้นะคะ ค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ มีดหลวงพ่อรุ่งเหล็ก ใบมีดเขาจะไม่เป็นสนิมนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ สันก็หนาดีนะคะ ค่ะ ต่ออักขระไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ท่านไหนที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามาที่ 063 139 4897 ได้นะคะ ค่ะศิวนันค์มีดหมอ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ